เหนื่อยในชีวิต
ในชีวิตนะ อ๋อลุงวันนี้เป็นไงคนซ่อมเยอะไหมนาฬิกาทุกวันฮะ
มันอยู่ได้นะตามจริงอาชีพนี้
ครับ
แต่ว่าเรามาติดหนี้นอกระบบเลยมันเครียดมาก
อ๋อ
ต้องเอาซ้ายมาให้ขวาเอาขวามาให้ซ้าย มันจับต้นชนปลายไม่ถูกชีวิตตอนนี้มันสับสน
ซ่อมนาฬิกานี้แพงไหมครับ
ก็ ค่าแรงค่าฝีมือ ก็แตกต่างเลยผมก็ร้อยกว่าบาท ดีที่สุดของที่สุด
อ๋อ ครับ
ผมรับ
ป๋าซ่อมมากี่ปีแล้วครับ
น่าจะประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีฝีมือซ่อมได้ทุกชาติยี่ห้อไหม
ครับผมก็ได้ทุกยี่ห้อโลลงโรเล็กอะไรก็มาได้หมดครับผม
อ่าถ้าถ้าคนเห็นในช่องอยากส่งนาฬิกามาซ่อมเนี้ยได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อมีเบอร์โทรไหมครับมี
อ๋อนี่เลยข้างหน้าเลยฮะ
ข้างหน้าเลยใช่ไหมโอเค อ่ะยุคยี่ห้อนะครับผมใครจะ ใครจะซ่อมนาฬิกา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์สด ไลฟ์ไลฟ์สดการซ่อมนาฬิกาซ่อมเวลา อ่าการซ่อมเวลาเนาะ อัศวินนาฬิกา อยู่ตรงหน้าบขสสุรินทร์ครับผมใคร รับซ่อมรีโมท นาฬิกายี่ห้อดังๆรับซ่อมหมดเปลี่ยนถ่านได้หมดนะครับผม ส่งมาได้แล้วส่งถึงไปรษณีย์ส่งมารับปรึกษาได้ครับเบอร์นี้ครับผมศูนย์แปดศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดสองศูนย์ครับผม ป๋าชื่ออะไรป๋า
อ๋อช่างช่างตึงช่างตึง
ทางตึงหน้าบขสเนาะ
ครับผมช่างฝีมือ
กี่ปีละกี่ปี
<laughs> มาเลยสามสิบกว่าปีแล้วครับประสบการณ์ครับ
สามสิบปีประสบการณ์สามสิบกว่าปี
ช่างช่างเก่าแก่
ช่างเก่าแก่ในเมืองสุรินทร์
มาเลย
เมืองสุรินทร์ใช่ไหม
ใครซ่อมไม่ได้มาจะซ่อมให้ <laughs> ครับผม
โอเค
เนี่ยช่างฝีมืออยู่ที่นี่
ช่างฝีมือแกเห็นก็นั่งยืนอยู่เนี่ยแสดงว่าฝีมือจริงคนสุรินทร์ก็ ต้องมาร้านนี้ รับรับซ่อมทั่ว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 โลก
ครับผม
<laughs> ส่งมาได้เลยนะ
นาฬิกาข้อมือมาได้เลยฮะ
อ่า
เว้นแต่นาฬิกาเว้นแต่นาฬิกา อ่าโบราณไม่รับซ่อมเสียเวลา
อ๋อ
<laughs> ซ่อมพวกนาฬิกาข้อมือมาได้เลยพวก
รับปรึกษาได้เนาะ
ครับผมปรึกษาได้
พอปรึกษาได้ ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยววันหน้าจะมาไลฟ์สดซ่อมนาฬิกา <laughs>